ฉลามมันมาให้เราดู
โอ้ยฉลามมันมาชมเลยมันมาชมเลยควัน
มันมีสามชั้นเลย
ควันมาเลยควันมันควันมันอย่างคมเลย ฉลามมาชมไกลๆตัวใหญ่มาก อืมมันว่ายมาชมไกลๆ โอ้ย โอ้ย
มันมันเป็นสามชั้นเลย
โอ้ควันคมเก็บเลย มันว่ายแบบแบบแบบว่ายแบบ เยือกเย็นเยือกเย็น ใช่ไหม เอากันล่างกันล่างก็ยังมีกันล่าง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  ใช่ไหมใช่ไหม เฮ้ยนี่นี่นี่ตรงนี้ชมกันล่าง โอ้ย โอ้น่าเจียวน่าเจียวโอ้สวยสวยจริงเลยเราเรียม อืมนี่ มาเที่ยวมาเที่ยวปลาเลี้ยงโอ้ยจะปลาอะไรมา เฮ้ย เฮ้ย
มาเที่ยวหน้าหาตาสิ เอ้ยเดี๋ยวจัง
ใช่ไหมปลาใช่ไหม
จังเลย
โอ้ยนี่โอ้ยปลาอะไรปลาปลาอะไรก็เรียกปลาอะไรนะ โอ้ย โอ้ยสวยมาก็เรียกปลาอะไรมา
แล้วเขามีเขามีโบ๊ะเขามีเขียนโบ๊ะ มันอยู่ในอควาเรียมนะคะ ผู้ใหญ่
โอ้ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังควายเลี้ยง สวยจริง โอ้ยมาเดี๋ยวไม่ผิดหวัง
เดี๋ยวมาตาตกใจ
เล็กไงซะใต้ตีนนะก้อนนี่ปลาจนกันล้างนะ
โอ้เด็กเรา
โอ้ ปลาปลาปลานี่นายใจเก่งมาเดินเดินมาเลย หันหน้า
Banyak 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 banyak.
สวยมาก นี่ไม่ได้บรรยายนะ ใกล้ปลาไปเลย
อันนี้นี่ปลานี่เป็นปลาคาเวียร์บอ นี่นี่ปลานี่คือไข่ปลาคาเวียร์นี่
ฮะ ปลาอะไรนะ
เนี่ยปลาปลานี่คือปลาไข่ปลาคาเวียร์ปลาสเตอร์เจียน
ปลาจาระมันก็เลยปลาจาระมัน
ปลาสเตอร์เจียนเนี่ยที่มันเป็นเขากินไข่ปลาคาเวียร์เนี่ยเนี่ย
อ๋อสเตอร์เจียน อ๋อ ยัดไปหลังนู้นเลยเดี๋ยว อ๋อนี่ที่ไปไอ้นั่นก็ทำไข่ใช่ไหม วางด้วยนะ
โดดน้ำมันจุ๋มเออจุ๋มมวยอะไรมันว่ายน้ำแข่งกัน อันนี้มันว่ายน้ำแข่งกันเห็นยัง อย่าไปเกาะที่กรงมันนะเดี๋ยวมันตกใจโอ้โหโอ้โหโอ้โหมันอุ้ยมันรัวเล่ด้วย มันดูน้องฮาเล่นะ เฮ้ยอะไรเก่งๆกับมือ ต้องเห็นเต่ายังตุ๊กตานู่นนี่เป็นปิดมันนะ
โอ้ยนี่เต่ามาเต่า
โอ้นี่ตะปาบน้ำ
โอ้ย
แต่ยาเลี้ยงเฉยๆเลยตะพาบน้ำ
โอ้เอา
มันคือเต่า
เฉยจัง
เต่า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 มันมีสี เคยเห็นยัง อ๋อเป็นอะไรด้วยเลยมันเป็นสนาม
เดี๋ยวมันรีไม่คุยนะพี่ดาวนะ
ใช่ตอนนี้บนเลยไม่กลัวเลย
เออแต่แต่ว่าแต่ว่าแต่แต่
อุ้ยเพนกวินบอกเพนกวินเพนกวิน
ได้มันไม่ได้
ลงไปให้ในน้ำไหมล่ะ
ฉลามตัวเล็ก
ให้อาหารฉลามสองร้อย ไปดูมา ไหนเราเจอเพนกวินแล้วเพนกวิน เอาไปดูเพนกวินเอามายานเอาไปดูเพนกวินเพนกวิน เพนกวินเพนกวินเพนกวินเออนกเพนกวินนกเพนกวินเออ โอ้ยเพนกวินเพนกวินไหนเพนกวินไหนเพนกวินไหนเพนกวิน
นี่ไหนลูกหนึ่งสอง
ไกลที่เพนกวิน
ฮัลโหล ไม่ทันน้องกล้องเลยเพราะว่าเพราะ
เจอดูนี่ฉลาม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 ไปนี่เลยฉลามไปนี่เลย
นี่อะไรเนี่ย โอ้นี่ไม่ใช่ปลาฉลามนี่
ฉลามมาวันเกินไปนี่เลยโอ้ยน้อยน้อย มาเจมาดูดิมาเจมาถ่ายรูปตรงนี้เลย
Oh, this one's cool. Look at this one. Whoa, its tail is
โอ้ยตัวใหญ่นี่ตายตรงทะเลไปนี่เลยนะตายตรงเลมาตาจันนี่ก่อนตายตรงทะเลมาตาจันมา ไปตัวใหญ่นี่ปลายังอยู่ใต้ตรงทะเลเราใจเคยเห็นในตาเราไม่มาเนี่ย
อู้นุ่มปลาฉลาม
อยู่ใต้ตรงทะเล
อู้
โอ้ฉลามฉลาม
เรารู้จักไหมตัวอะไรนี่ตัวอะไร ตัวอะไรนั่น ฉลามฉลามเป็นตัวอะไรด้วย
นี่ถ้าเราไปไปดำน้ำเอง
อ่า อ่า ดาว จะเล่นนะคน แล่ได้ขึ้นมาแบบนี้
ข้างบนข้างบนมาน้ำ มาน้ำไม่นานนะมาน้ำ นี่ไปเลยกันจะชัดเลย นี่มาน้ำมาน้ำนี่อะไรรู้จักไหม อืม ไอเดียวกันจะชัดเลยนี่มาน้ำ น้ำน้ำ เอ้ยเราตอนแจ้งตายปลาอะไรมันบอก
สวยมาก
ของจริง ทุกทุกอย่างของจริงนี่นี่ นี่มีปลาการ์ตูนไหมปลาปลาในนีโม่ไหมปลาในการ์ตูนนีโม่
เฮ้ย เฮ้ย ปลาไหลเหรอนั่น
โอ้ยนี่นี่นี่อะไรตัวอะไรนี่นี่
ปลาไหลเหรอเนี่ย ปลาไหลเหรอนั่น
อ๋อตัวเล็กนี่
ต้องรู้ว่าไหล
นี่ตัวอะไรอ๋อนี่กุ้งอะไรนี่
นั่นไงปลาไหล
ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรอ่ะ กุ้งเหรอ มาไม่ยามาเลยกุ้งอะไรนี่ไม่ยา กุ้งอะไรวะ นี่ปลานิโมเจอเลยปลานิโม ปลานิโมปลานิโม
ให้อาหารปลากระเบนได้นะคะ
ห้ามใจเพชรก็ไม่ใจเพชรแต่มันเหมือนกันนะมันแกทัดตกใจ นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นี่นี่ตัวอะไรนี่กุ้งตัวตลก อ๋อมันเรียกกุ้งตัวตลกอะไรก็อย่างนั้น เขาขึ้นไปอย่างนั้นนะ อ๋อโยนได้เลยใช่ไหม อ๋อนึกไปอย่างนั้นปลาอยู่ โอ้นกกระเบนนกกระเบน โอ้ย โอ้ยตายตรงทะเลนี่มันสวยงามจริง ตายตรงทะเลนี่สวยงามมากนะ นู่นปลากระเบนปลากระเบนนู่นนู่นนู่นกระเบนนู่นนู่นเบนเลยเลย
โอ้ย
นู่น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 ปลากระเบนนู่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 นบินนู่นนู่นนู่นมาเลยมาเลยมาเลย
นั่นไงกำลังขึ้นมา
นู่นนู่นมาเลยมาเลยนู่นปลากระเบนนู่น สวยงามจริงตายตรงนั้นเลย
เออตัวใหญ่มากเลยใช่ โอ้มันกินฉลามยักษ์ไปเลยเหรอ
โอ้ย
ไปประมาณที่บ้านอ่ะ เราอยู่ได้ทั้งวันเลย
เลยได้กันเลยเอาไม่ไม่ไม่ใจเป้งครับพัด ก็เรียนอยู่ โอ้นี่ปลาปลาไอตัวนี้ปลากันไหมอันนี้ปลากันใช่ไหมตัวนี้ ตัวนี้กล้องเทกล้องผมเลย
ยังไงพี่จับไหม
โอ้ยนี่สักเรือไททานิกไหมนี่ โอ้ยนี่สักเรือไททานิก ใช่ไหม เดี๋ยว เลยกันยาวๆเลย ปังปังปัง ปังปังปัง
แม่มาเข้าห้องน้ำก่อนตรงนี้ก็มีของขายด้วย
ตายยาวๆเลยตายกันยาวๆเลย โอ้ยนูนูตูเยอะตูเลย เดี๋ยวตามไปห้องน้ำก่อน กำลังเงือกกัน
อยากกินป๊อปคอร์น
นี
อยากกินป๊อปค่อร์นซื้อแล้ว
แต่เดี๋ยวรอนางเงือกก่อนนาง เอาเร็วไม่อยากปะเป็นกัน เป็นโซ่ รอจมนางเงือก เวลาจะเตอจะเตอ